หน้าแต่ว่าไอ้หน้าหีมึงมีอะไรวะช่วยบอกกูทีกูให้มึงไปเต็มร้อยไม่ใช่แค่สองสามทีมึงอยากได้
ตอนรู้เรื่องกันสี่คนนะพี่ ตอนรู้เรื่องกันสี่คน
คนท้ายมึงถ่ายกูมั่งเนี่ย
อะไรกูให้ได้แม้แต่ทีวีสิ่งที่กูกระทำใครๆก็บอกว่าแสนดีมึงส่งของให้กูคิดว่ากูจะโง่คมเสียใจนะมึงเพราะกูคือยา
อ้าวตอนนี้เรา กำลังจะเดินทางไปถ่าย MV เพลงเนื้อมาเจนต้านะครับ นะ
ฟังเพลงด้วยนะครับ
นรกผมกินข้าวไปแล้วสักวันมึงต้องระบมคนอย่างมึงถ้าขาดกูมันก็มีแต่ระทมคนที่ดีเขาคอยเตือนอย่าไป
ชาวล็อก
เพลงเก่งเว้ย
ยุ่งเลยเขาเตือนกูแล้วกูยังไม่รู้สึกยังเฉยๆกูบูชาความรักมากไปเหมือนคนเฉยๆความรักทำให้
เออ
โย
ตาบอดอย่างที่เขาเปรียบเปยความจริงเรื่องทั้งหมด
โย
หมึกความรักทำให้ตาบอด
กูรู้ตัวดีทุกอย่างแต่กูอยากทำดีที่สุดเพื่อคนที่รัก
ใช่
ความรักทำให้ตาบอดจริงหรือเปล่าครับ
บ้างแต่แล้วมึงมาทำลายหัวใจอันเบาบางทำความฝันในนิยายของกูให้เลือนลางความกูคิดได้มึงจะกลับมาพบ
พี่หมึก มันเรื่องจริงครับ เวลาผม มีความรักอะไรผมจะชอบหลับตา
ขาโม้เลยอ่ะ
กันสาธยายทุกอย่างถึงเรื่องราวความสัมพันธ์รักกูขนาดเนี้ยรักมากมายขนาดนั้น
โย โยหน่อยโยหน่อยโยหน่อย โย โย
กลัวเสียไหมมึงคงคิดว่ายังผ่านถ้ากูไม่รวยมึงไม่เอาควยมาแลกถ้ากูไม่สวยมึงคงไม่เสียวจนน้ำแตกถ้าเกิดกูจนมึงคงไม่ทนกูต่อ
โย อ่า
ไอ้แม่งก็เดินเลยอ่ะ
ไป ถ้าหน้า
ไม่
ไอ้สัตว์แม่งเด็กกว่า
ไม่ใส่ฟันกู
โดน
สีลมอีกเหี้ย
แล้วทิ้งไป If I have money you call me baby If I no money you call me a bitch If I pretty you call me honey If I ugly you call me zombie
ให้พูดภาษาอังกฤษ ด้วย พอแล้วพอแล้ว
เอาละครับ เจอกันที่สตูดิโอครับ ปุ๊บปุ๊บจุ๊บจุ๊บ